โอ๊ยพ่อ ทำไมทำแบบนี้อ่ะ นี่ฉันถามจริงๆเหอะ พ่อจงใจแกล้งฉันหรือไง พ่อเห็นเอกสารไหม โอ๊ยพ่อ หนูถามว่าเห็นเอกสารไหม พ่อ ทำอะไรอ่ะ นี่ของแพงๆทั้งนั้นเลยนะ ทำไมพ่อไม่ทำตัวให้ลูกหลานเขาได้พึ่งพาบ้าง
ใจเย็นๆเถอะคุณ ของมันเล็กน้อยแค่นี้เอง
ก็บอกขอโทษครับปิงก็เป็นคนทำตกเองครับ
อ้าวเหรอจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้ะของเล็กน้อย
งั้นเราจะขออยู่ดูแลคุณตาเองนะครับ
ทำไมกองปราบพูดแบบนั้นล่ะครับ
คุณตาเหมือนคุณปู่ของผมนาริเคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆปู่เลี้ยงนาริกับพ่อผมมาเหนื่อยมากๆคุณตาเหมือนกันครับ